ข้อสิบเอ็ด ก็ยังอยู่ในส่วนของไอ้จำนวนเชิงซ้อนนะพี่ลบนะ แต่ว่าเป็นเรื่องอ่าเขาเรียกว่าพิกัดเชิงขั้วอ่าพิกัดเชิงขั้ว เขาบอกว่า แซด หนึ่ง แซด สอง แซด สาม แซด สี่ แซด หนึ่ง แซด สอง แซด สาม แล้วก็ แซด สี่ เนี่ย เป็นรากที่สี่ ที่มันต่างกันอ่าเป็นรากที่สี่ ที่แตกต่างกันของ จำนวนเชิงซ้อนจำนวนหนึ่ง จำนวนหนึ่ง อ่าของจำนวนเชิงซ้อนจำนวนหนึ่ง ซึ่งไอ้คำว่าจำนวนเชิงซ้อนจำนวนหนึ่งเนี่ย พี่ขอสมมติว่าไอ้จำนวนเชิงซ้อนจำนวนนั้นคือ z คำว่า แซด หนึ่ง แซด สอง แซด สาม เนี่ย แซด สี่ เป็นรากที่สี่ของคนคนนี้ มันหมายความว่าถ้าน้องเอา แซด หนึ่ง ไปยกกำลังสี่ จะได้ z แล้วถ้าน้องเอา แซด สอง ไปยกกำลังสี่ก็ได้ z แซด สาม ยกกำลังสี่ก็ได้ z แซด สี่ ยกคือถ้ามันเป็นรากคำตอบแสดงว่าแต่ละคนต้องไปยกกำลังสี่แล้วได้จำนวนเชิงซ้อนจำนวนนั้นซึ่งพี่สมมุติเป็นค่า z อ๋อเนาะอ๋อเนาะ ทันนะโอเค ทีนี้ต่อต่อ เขาบอกน้องว่าหาให้น้องสรุปให้น้องดูก่อนว่างงไหม เอ่อ พี่เสริมตัวอย่างหนึ่ง จะได้น้องน้องจะได้อ่าเข้าใจมากขึ้นเช่น พี่ต้องการลาก ลากที่สอง ของ สิบหก ทีนี้คำว่าลากที่สองของสิบหกเนี่ยหารากที่สองของสิบหกเนี่ยมันหมายความว่าอะไรเอ่ยคูณกันสองรอบได้สิบหก ก็คือสี่ แล้วก็ลบสี่ ย้ำอีกทีนะความหมายของรากที่สอง ของสิบหกเนี่ยมันจะหมายความว่าอะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วได้สิบหกก็ต้องเป็นสี่กับลบสี่ทีนี้สรุปแบบนี้เราก็เลยสรุปได้ว่าสี่เนี่ย มันจะต้องเป็นรากที่สองของใคร รากที่สองของสิบหก อีกคนนึงก็คือลบสี่ ก็ต้องเป็นรากที่สองของสิบหก น้องลองดูดีว่าคำว่าสี่เป็นรากที่สองของสิบหกแสดงว่าสี่ไปกำลังสองได้ เห็นปะ ลบสี่เป็นรากที่สองของสิบหกแสดงว่าลบสี่ไปกำลังสอง ก็ได้สิบหก ในทางเดียวกัน แซด หนึ่ง แซด สอง แซด สาม แซด สี่ เป็นรากที่สี่แสดงว่าสี่คนนี้ต้องยกกำลังสี่ แล้วได้ไอ้ค่า z เนาะเนาะเนาะโอเค แต่เขาไม่ได้บอกว่าไอ้ตัว z ตัวนี้มันเป็นใคร อันนี้พี่ลบนะอันนี้พี่ลบนะ เขาไม่ได้บอกว่ามันเป็นใคร แต่เขาให้คำตอบตัวที่หนึ่งมา แซด หนึ่ง ว่ามันชื่อสอง แล้วก็คอส พายส่วนเก้า บวกกับ i ไซน์ แล้วก็พายส่วนเก้า ซึ่งคอสบวก i ไซน์มันเรียกว่าซิดเนาะ มันก็คือ แซด หนึ่ง เท่ากับซิด อ่ามันมีเลขสองตัวทีมันเป็นสองซิด พายส่วนเก้าพี่ไม่ชอบพายพายคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหารด้วยเก้าก็คือยี่สิบองศา แสดงว่าพายส่วนเก้าคือยี่สิบองศา พายส่วนเก้าก็คือยี่สิบองศาเขาก็คือคอสยี่สิบบวกไอไซน์ยี่สิบมันจะยุบพี่จะยุบเป็นซิดยี่สิบองศา ทีนี้ฟังให้ดีนะ แล้วถ้าน้องอยากได้ แซด สอง แซด สาม แล้วก็ แซด สี่ ให้น้องจำแบบนี้ ให้น้องจำแบบนี้ ทุกคำตอบของจำนวนเชิงซ้อนเนี่ย ทุกคำตอบของจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยเลขที่อยู่หน้าซิดเขาจะเท่ากัน ซึ่งเลขที่อยู่หน้าซิดมันเป็นเลขสองแสดงว่า แซด สอง แซด สาม แซด สี่ อ่ะ มันจะเป็นเลขสองด้วย เขาก็ต้องเป็นสองซิดแต่มุมไม่ได้เท่ากันนะแล้วสองซิด แล้วก็สองซิด คือพี่จะหาอีกสี่คำตอบ พี่จะหาอีกสี่คำตอบ ทีนี้ฟังไงดีฟังไงดี แต่ละคำตอบเนี่ย มุมมันจะต่างกันเป็นสามร้อยหกสิบองศา หารด้วยจำนวนราก เขาเป็นรากที่สี่แสดงว่าเขามีสี่รากก็หารด้วยสี่ ถ้าเป็นรากที่แปดแสดงว่ามีแปดรากก็หารด้วยแปดถ้ารากที่สิบมีสิบรากหารด้วยสิบ มันจะได้เก้าสิบ สี่ เก้า สาม หกก็คือแต่ละมุมอ่ะเขาจะห่างกันเก้าสิบ เพราะฉะนั้นยี่สิบบวกเก้าสิบ คุณน้องจะได้หนึ่งร้อยสิบองศา แล้วก็บวกอีกเก้าสิบ มันจะได้สองร้อยองศา แล้วก็บวกอีกเก้าสิบมันจะได้สองร้อยเก้าสิบองศา ซึ่งพี่ว่าเหมือนพี่ ไปสมมุติ แซด สอง แซด สาม แซด สี่ ผิด เพราะว่าโจทย์เขากำหนดมาแล้ว เขากำหนดมาว่าคนที่เป็น แซด สอง อะ ส่วนจริงต้องมากกว่าศูนย์ อาร์ อี คือส่วนจริง แล้วคนที่เป็น แซด สาม ไอ เอ็ม ก็คือส่วนจินตภาพอะ จะต้องมากกว่าศูนย์ งั้นพี่ลื้อใหม่ ลื้อใหม่คือพี่ขอลบนะ พี่ยังไม่รู้ว่าคนไหน แซด สอง แซด สาม แซด สี่ แต่ทั้งหมดเนี่ย คือลากสี่ตัวครบแล้วแต่แค่เรียงใหม่ว่าคนไหน แซด สอง คนไหนตามเงื่อนไขเขาแต่สี่คำตอบเนี้ยครบหมดเลย ทันเนาะทันเนาะ ให้น้องจดก่อน ทีนี้ไงต่อพี่ เสร็จแล้วเนี่ย พี่จะมาวิเคราะห์สองซิด ร้อยสิบ ไอ้สองซิดร้อยสิบเนี่ย มันก็คือสอง คูณคอสร้อยสิบ บวกกับ i ไซน์ร้อยสิบถูกต้องไหมครับ ซึ่งมุมร้อยสิบองศาเนี่ย มันอยู่ในควอดแดรนต์ที่สองเพราะว่าคนนี้เก้าสิบวกมาตรงเนี้ยคือร้อยสิบองศา แล้วถ้าน้องจำได้ในทางตรีโกณมิติเนี่ย ที่เขาท่องว่าอท่องว่าไซน์ท่องว่าแทนแล้วท่องว่าคอส แสดงว่าร้อยสิบอ่ะมันอยู่เป็นสมาชิกของ คิว สอง เป็นสมาชิกของ คิว สอง แสดงว่ามันอยู่ในควอดแดรนต์ที่สองซึ่งอยู่ในควอดแดรนต์ที่สองไซน์เท่านั้นที่เป็นบวกคนอื่นเป็นลบหมดเพราะฉะนั้นคอสเป็นลบ ไซน์คนนี้เป็นบวก คำว่าคอสเป็นลบคนนี้เป็นลบมันหมายความว่าส่วนจริงอะ น้อยกว่าศูนย์ส่วนจริงได้ลบ แต่ถ้าไซน์เนี่ย มันมันอยู่ตรง i คือถ้าคนที่มันติด i เขาจะเรียกว่าส่วนจินตภาพ ถูกไหมน้องอาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ โทษนะไซน์ร้อยสิบ แล้วก็ i แล้วไซน์ร้อยสิบมันได้บวกเพราะว่าควอดแดรนต์ที่สอง ถ้าหน้า i เป็นบวกหน้า i เขาเรียกว่าส่วนจินตภาพเพราะฉะนั้นคนนี้ส่วนจินตภาพจะต้องมากกว่าศูนย์เป็นบวก แล้วคนที่ส่วนจินตภาพเป็นบวกเนี่ยมันคือ แซด สาม แสดงว่าไอ้มุมร้อยสิบองศาสองซิดสองซิดร้อยสิบองศาเนี่ยมันคือ แซด สามนั่นเอง คนนี้ดันเป็น แซด สาม เฮ้ยโทษนะ พี่ไปเขียนเท่ากับได้ไงเขาบอกว่าส่วนจริงของ แซด สอง ต้องมากกว่าศูนย์ โอเค เสร็จแล้วพี่เหลือ Z สองกับ Z สี่ พี่ขอวิเคราะห์ตัวนี้ได้ปะ ขอวิเคราะห์ตัวนี้นะ ที่เขาเป็นสองซิส สองร้อยเก้าสิบ พี่ก็แยกเขาเหมือนเดิม มันก็คือสอง คอส สองร้อยเก้าสิบ แล้วก็บวก i ไซน์ สองร้อยเก้าสิบ คนนี้เขาเรียกว่า quadrant ที่สี่ เขาเรียกว่า quadrant ที่สี่ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยสองร้อยเจ็ดสิบถ้าสองร้อยเก้าสิบก็ต้องวกไป quadrant ที่สี่ คนนี้คือสองร้อยเก้าสิบ ในแนวมุมที่กวาดทั้งหมดเนี่ย มันก็คือมุมสองร้อยเก้าสิบ ซึ่งถ้า quadrant ที่สี่เนี่ย ค่าคอเท่านั้นที่เป็นบวก แสดงว่าส่วนจริงเป็นบวก จินตภาพได้ลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สองซิสสองร้อยเก้าสิบเนี่ย มันจะทำให้ส่วนจริงอ่ะเป็นบวกเป็นบวกคือมากกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นคนที่ส่วนจริงมากกว่าศูนย์อ่ะ เขาจะเป็น Z สอง คนนี้เลยทำหน้าที่เป็น Z สองเพราะฉะนั้นคนที่เหลือแม่งจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก Z สี่ คนนี้คือ Z สี่คำตอบ คนนี้คือ Z สี่ แต่เขาเอา Z สี่ไปยกกำลังสาม เดี๋ยวก็ทำต่อนะ อันนี้ขออนุญาตลบนะ เขาเขาถาม Z สี่ แล้วยกกำลังสาม Z สี่ของน้องอ่ะมันคือสองซิสองร้อย แล้วถ้าน้องไปยกกำลังสามเนี่ย ถ้าซิสยกเนี่ย มุม จะคูณกับเลขชี้กำลัง มันเป็นสูตรของซิส สูตรของซิสว่ากันว่า r ซิสเซตา แล้วยกกำลัง n r คนนี้ต้องโดนกำลัง n ด้วย แล้วไอเซตากับ n อ่ะมันจะคูณกันเป็นซิส n เซตา นี่คือสูตรของซิสซิสยกมุมคูณ เพราะฉะนั้นสองต้องโดนกำลังสามจะได้เลขแปด แล้วก็ซิส สองร้อยกับสามต้องคูณกันได้หกร้อยองศา แต่คำตอบแม่งเป็นอยู่ในรูปทั่วไปที่เป็น x บวก yi เพราะฉะนั้นพี่จะต้องไปต่อ คนเนี้ย หกร้อยองศาพี่ว่ามันเกินหนึ่งรอบเนาะพี่ขออนุญาตเอา อ่าสามร้อยหกสิบไปลบ ถ้าหกร้อยอ่ะลบออกสักหนึ่งรอบมันจะได้สองร้อยสี่สิบ แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาจะเป็นแปดซิสสองร้อยสี่สิบ ลบตรงนี้นะ เขาจะได้แปดซิส สองร้อยสี่สิบมันก็คือจริงๆมันก็คือที่เดียวกันแต่แค่ไอ้หกร้อยมันวกมาสองรอบไงแต่ก็ที่เดียวกัน เขาจะเป็นแปดซิส สองร้อยสี่สิบ ซึ่งไอซิสสองร้อยสี่สิบเนี่ยมันคือ cos สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ไปบวกไอไซน์สองร้อยสี่สิบ ทีนี้หน้าที่เราจะต้องแปลงไอสองร้อยสี่สิบให้เป็นมุมที่คุ้น สองร้อยสี่สิบอืมอยู่ใน quadrant ที่สามเพราะว่ามันเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือสองร้อยสี่สิบ ที่วัดมาทั้งหมดเนี่ย เนี่ยหมดเนี้ยเอางี้เขียนตรงนี้แล้วกันสองร้อยสี่สิบ แล้ววิธีแปลงมุมที่คุ้นเนี่ยให้น้องวัดกับแกน x นะพี่ชอบเทียบกับแกน x พี่ไม่ชอบเทียบกับแกน y เพราะแกน y ต้องใช้ co-function อันนี้พูดให้ฟังนะพี่จะเทียบกับแกน x ที่ใกล้สุดก็คือแกน x ใน quadrant ที่สาม แล้วคนนี้มันคือหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหม แล้วพอวัดกับแกน x ที่ใกล้สุดอ่ะมันจะเป็นหกสิบ ดังนั้นเนี่ย cos สองร้อยสี่สิบอ่ะ น้องจะตอบเป็น cos หกสิบได้เลย ในทางเดียวกันไอไซน์สองร้อยสี่สิบอ่ะน้องก็จะตอบเป็นไซน์หกสิบได้เลยเพราะว่ามันตีเป็นมุมหกสิบแต่เท่านี้ยังไม่จบ เพราะว่า quadrant ที่สามเนี่ย อไซน์ tan cos tan เท่านั้นที่จะเป็นบวก แสดงว่าไซน์กับ cos ต้องเป็นลบเพราะฉะนั้นเวลาน้องไปมุมที่คุ้นเนี่ยน้องจะต้องติดลบให้เขาด้วย ทั้งคู่ ลบ cos หกสิบมันคือลบหนึ่งส่วนสอง ลบไซน์หกสิบมี i ก็คือลบ root สามส่วนสอง i แล้วก็เอาเลขแปดกระจายเข้ามา สองกับแปดตัดกันได้สี่แต่ว่าจะต้องเป็นลบสี่ สองกับแปดตัดกันได้สี่ก็เป็นลบสี่ root สาม i เพราะฉะนั้นคนนี้นี่แหละน้อง เป็นคำตอบของเรา ให้น้องจดได้ ถ้าเกิดน้องฟังแล้วพวกนี้แม่งงงๆว่ะมาถึงแบบแม่งซัดโจทย์เลยเนื้อหาไม่สอนกูเลยซึ่งตรงเนื้อหาเนี่ยพี่จะมีติวฟรีใน playlist ของ YouTube เรื่องจำนวนเชิงซ้อนมีประมาณสามคลิปให้น้องดูให้ครบเลยดีมากแล้วน้องจะเข้าใจตรงนี้แน่นอนมีการชงคลิปตัวเองเลยเว้ย ไว้อ่ามาเจอในคลิปถัดไปนะถ้าน้องงงๆพวกเนี้ยให้ไปดูในคลิปสรุปใน YouTube นะก็คือไปเรียนเนื้อหาก่อนแล้วค่อยมาลุยโจทย์น้องจะเข้าใจมากขึ้นแน่นอนเอาฝากไว้แล้วกัน ฮัลโหล